กัน แต่ทางกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายนั้นยึดกติกายึดระบอบประชาธิปไตยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาประเทศ แล้วก็เรียกร้องไปยังกกต.ค่ะ บอกว่าควรที่จะกำหนดวันเลือกตั้งให้มีความชัดเจนเลือกได้แล้วนะ เนื่องจากว่าในขณะนี้เนี่ยการเลือกตั้งถือว่าเป็นทางออกเดียวของประเทศชาติ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ โดยนายนพดล ปัทมะกรรมการกิจการพรรคเพื่อไทยนะได้เปรียบเทียบว่าขณะนี้ประเทศไทยเหมือนกับเรือไททานิกที่เสี่ยงว่ากำลังจะล่มค่ะทำให้ประชาชนกว่า 65 ล้านคนได้รับผลกระทบ เนื่องจากว่ามีบางกลุ่มไม่ยึดกติกาไม่รักษาระบอบประชาธิปไตย โดยเขาเปรียบเทียบนะคะกับการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่ระบุถึงเรื่องการปฏิรูปและก็อำนาจในการตั้งรัฐาธิปัตย์ พรรคการเมืองไม่ทำหน้าที่แล้วก็บอยคอตการเลือกตั้ง คนในองค์กรอิสระวางตัวไม่เป็นกลาง และศาลรัฐธรรมนูญก็ควรทำหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญ แต่ตัดสินที่ขัดกับรัฐธรรมนูญในหลายกรณี นี่ก็คือการยกตัวอย่างของคุณนพดลนะคะ ซึ่งนายนพดลเห็นว่าทางออกที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือให้คนไทยใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งด้วยการกำหนดชะตาของประเทศในการหย่อนบัตรเลือกตั้ง ซึ่งจะได้รัฐบาลที่มาจากประชาชนมีสภาปฏิรูปประเทศและมีการอนุมัติงบประมาณ ไปกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็เรียกร้องไปยังกกต.ให้กำหนดวันเลือกตั้งโดยเร็ว ส่วนกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ประกาศขัดขวางการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องดำเนินตามกฎหมาย หากมีพรรคการเมืองใดบอยคอตการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ แต่เชื่อว่าประเทศไทยคงไม่รอพรรคการเมืองที่บอยคอตการเลือกตั้งแล้ว เพราะประเทศต้องเดินหน้าและหาทางออกจากวิกฤตให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ